สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Annie ตอนเช้าก็ทำอาหารฝรั่งแต่ตอนนี้นะคะ ตอนบ่าย Annie จะพาครอบครัวทำท็อฟฟี่เค้กนะคะ บ้านนี้ชอบทำเค้กค่ะ แต่ว่าจะเป็นถั่วนะคะท็อฟฟี่เค้กแบบเมืองไทยใส่กาแฟนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะทำเหมือนกับท็อฟฟี่เอ่อเค้กทั่วไปที่แอนทำแต่ว่าหน้าเค้กจะเป็น กาแฟนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วถั่วแอลมอนด์นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ
ประกอบของตัวเนื้อเค้กก็จะมีแป้งแป้งเค้กหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม น้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ไข่ไก่จำนวนสี่ฟอง โดยแยกเป็นไข่เหลืองกับไข่ขาวนะคะ แล้วก็ตัวผงฟูนะคะ ใช้หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ในส่วนของการทำเค้กนะคะ ของผงฟูนะก็ทำการร่อนนะคะ ผสมกับตัวแป้งเค้กนะคะ ส่วนของแม่พิมพ์แล้วก็ทำการทาเนยให้รอบๆนะคะ แม่พิมพ์แล้วจากนั้นมาแอดก็จะทำการใช้กระดาษไข่นะคะ ลงไปรองรับนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไข่ขาวเราก็ทำการปั่นก่อนให้มันมีผงฟู เป็นฟองขึ้นมา แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ทยอยใส่ไปแล้วก็ปั่นไปด้วยนะคะ จนกระทั่งหมดนะคะ ทยอยตีแล้วก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งตัวไข่ขาวมันฟูดีนะคะ แอนทยอยใส่ไปทีละครั้งนะคะจนกระทั่งไข่เอ่อจนกระทั่งน้ำตาลทรายเนี่ยหมดนะคะแอนทยอยใส่นะคะ ทุกอย่างต้องไปอย่างว่องไวนะคะ หลังจากใส่ไข่ขาวจนกระทั่งตัวไข่ขาวขึ้นฟูดีแล้วก็รีบใส่ไข่แดงหรือว่าไข่เหลืองเนี่ยต่อลงไปเลยนะคะ ขาวลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำการปั่นอย่างรวดเร็วนะคะ หมดยัง ตามต่อด้วยตัวแป้งเค้กนะคะนำลงใส่ลงไปในภาชนะนี้แล้วก็ตีต่อแล้วรีบใส่ตัวพิมพ์แล้วเข้าเตาอบเลยนะคะเพื่อจะให้ตัวแป้งเนี่ยมันโต ก่อนที่มันจะยุบนะคะ ไข่เหลืองไข่ ขาวเรียบร้อยรีบใส่แป้งแล้วก็ทำการตีผสมเสร็จแล้วก็ใส่พิมพ์แล้วก็รีบเข้าเตาอบเลยค่ะ เพื่อทำการอบผสมแป้งลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกลองดีนะคะ เดี๋ยวเทใส่พิมพ์แล้วเข้าเตาอบอย่างว่องไว เปิดไฟที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเซลเซียสนะคะรีบเข้าเตาเลยค่ะ กรอบของหน้าท็อฟฟี่เค้กนะคะ ก็จะมีเนยสดรสจืดนะคะ อันนี้อันใช้ประมาณห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ตัวเนยสดรสจืดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะเนยสดรสจืดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ผงกาแฟหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็หิมพานต์อันนี้อันแบบใช้แบบสำเร็จเลยนะคะ แล้วก็แป้งเค้กสองช้อนโต๊ะตามนี้นะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันค่ะ นะคะ แล้วก็ตั้งตัวหม้อนะคะ ใส่เนยลงไปให้ละลาย แล้วก็ทยอยใส่นะคะ นมสดรสจืดลงไปทุกอย่างนะคะ แล้วก็ กาแฟ แป้งเค้กนะคะ น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ ลงไปคนผสมนะคะ เปิดไฟอ่อนๆไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ คนผสม อันนี้แอนคนผสมนมหนานมข้นจืดนะคะ กับเนยให้ละลายก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็แป้งเค้กนะคะ แล้วก็กาแฟ แล้วก็เกลือนะคะ ตามด้วยน้ำตาล เกลือ ผงกาแฟ ตามด้วยสุดท้ายนะคะ ก็นี่เลยค่ะ แป้งเค้กค่ะ แล้วก็ทำการคนต่อค่ะ โอ้ยดูสิคะ เริ่มโตแล้วเนี่ย กลองแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ผสมให้น้ำมันเหนียวหนึบๆหน่อยนะคะ เราจากมาก็จะทำการปิดเตาแก๊ส แล้วก็ นำตัวถั่วหิมพานต์ไปคลุกผสมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสูตร ทำการคนผสมนะคะจนกระทั่งเข้ากันดีแล้วนะคะ คนจนเข้ากันดีแล้วก็ทำการปิดเตาแก๊สแล้วก็โรยมะม่วงหิมพานต์ลงไปคนผสมต่อนะคะ
On a une cuisine, on a une cuisine. Alors moi, je veux proposer un peu avoir une cuisine. Alors, on a une cuisine.
เตามาแล้วนะคะ โอ้โห ใช้ตัวมีดจิ้มจนรูพุนหมดแล้ว ดูสิ ขนมปัง <laughs> เป็นรูๆ ตัวหน้า ท็อฟฟี่เค้กราดลงไปบนหน้าเค้กนะคะ ราดให้ทั่วตัว ขนมเค้กนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบ เปิดไฟเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไว้ด้านบนสุดนะคะบนล่างนะคะ ตั้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็คอยดูนะคะ ถ้ามันสุกแห้งดีแล้วก็นำออกจากเตาได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย